แซ่บอีสานมาแล้วแซ่บทุกข่าวเล่าตามที่เราเห็นที่นี่ทุกวัน
วันนี้ผมได้รับเอกสารทุกอย่างแม้แต่พยานบุคคลที่ผมได้ไปสอบเรียบร้อยในการส่งมา อีกไม่นานจะมี การ ดำเนินการขั้นเด็ดขาดในทางกฎหมาย กับบุคคลที่ บังอาจ ไปกระทำให้ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุต้องมัวหมอง นะครับ บังอาจนะครับที่จะไปแอบอ้าง อะไรก็ไม่รู้ครับแอบอ้างอะไรก็ไม่รู้ นะครับ นะทำให้วัดต้องมัวหมองทำให้พุทธศาสนิกชน ต้องเกิดความสงสัย จำได้ไหมครับผมเคยบอกมาเสมอๆว่าคนที่ทำลายพระศาสนาก็คือคนไทยนี่แหละครับ นะครับ คนไทยนี่แหละครับ ผมไม่หิวแสงนะ สื่อไม่ต้องมาเชิญผมหรอกครับ ผมมีสื่อน้อยๆของผมนี่แหละสื่อเล็กๆนี่แหละ สามารถพูดจากับผู้คนได้ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในจังหวัดพิษณุโลกที่ให้ความอนุเคราะห์ ให้ข้อมูล ให้พยานหลักฐาน และพร้อมที่จะมาเป็นพยานให้ผม นะครับ ผู้เป็นตุเป็นตะเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญของกรมศิลปากร หากการสร้างพระพุทธรูปทุกองค์จะต้องมีการอนุญาตจากกรมศิลป์ กรมศิลป์เตรียมบุคลากรไว้สักหมื่นคน เพราะถ้าจะต้องไปตรวจพระพุทธชินราชทั่วประเทศ นะฮะ นะครับคุณอย่าไปตีความว่าพระพุทธรูปคือ องค์จำลองนะครับ นะครับ ไม่ใช่องค์จำลองนะครับ คุณเองสื่อเอง นะครับสื่อใหญ่ๆเองทั้งหมดก็รู้อยู่แล้ว ว่า พระพุทธชินราชองค์ที่บ้านกกอกนั้นเคยมีกรมศิลปากร ไปตรวจ เขาปีนขึ้นไป ได้เช็คว่ามันใช่หรือเปล่าเนาะ สุดท้ายเขาปีนลงมาครับ เขาบอกลุงพลไม่ผิดครับ เพราะมันไม่ใช่องค์จำลองครับ คุณจำข่าวได้ไหมครับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ กรมศิลปากรยกขบวนมาแล้วก็ปีนขึ้นไปบนแท่น นะฮะ แล้วที่ให้ข่าวไปว่าอะไรฮะ แท่นพระพุทธชินราชอยู่แค่เอวเอง กลับไปดูใหม่ครับ ท่วมหัวผมด้วยซ้ำไปผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเศษๆนิดนึง นะครับไม่มีใครเอาพระไปไว้ที่เอวหรอกครับ เนาะ จะให้ข่าวอะไรข้อมูลต้องแน่นนะ นะครับ จะให้ข่าวอะไรข้อมูลต้องแน่น วันนี้ผมมีความสุขครับที่จะได้เปิดเผยความจริงอะไรหลายๆอย่างให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย นะครับอย่างที่คำกรอนที่ผมเขียนว่าไม่นานแสงทองส่องอำไพจะสาดส่องลงมา บนพื้นดินของประเทศไทย ใบเสร็จต่างๆครับขออนุญาตปิดตรงนี้นิดนึงนะครับใบเสร็จมีหมดแล้วครับ นะครับใบเสร็จทุกใบมีหมดแล้วครับ มีหมดแล้วครับขออนุญาตนะครับมีหมดแล้ว นะฮะ พยานบุคคลพร้อมแล้ว พรุ่งนี้ถ้ารอฟังข่าวดี นะครับพรุ่งนี้รอฟังข่าวดี
ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงนี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอของทนายสมเกียรติจะ ให้ความรู้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แซ่บอีสานมาแล้วด้วยนะคะ รวมทั้งช่องเครือข่ายของเราด้วยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แซ่บต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ